เพื่อนๆครับ วันนี้ผมไปเจอหูฟังเอียร์บัดที่เบสหนักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยครับ นี่ครับชื่อของมันคือ Fiil CC Nano ครับ เป็นจิ้งจกไงฮะ 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับใช่แล้วครับหูฟังหายไปไหนแล้ว โอ้โหมาจากไหนเนี่ยหล่นมาจากท้องฟ้าโอ้โหเทพเจ้าประทานมาให้ผมเหรอครับเนี่ย อย่างที่บอกไปครับไม่ได้โม้เลยนะอันเนี้ยมันเป็นหูฟังเอียร์บัดที่เบสหนักจริงๆฟังแล้วผมยังตกตะลึงงึงงันเลยครับว่าแบบเฮ้ยมันทำออกมาได้ดีขนาดนี้เหรอครับแต่ที่ตกใจที่นั้นก็คือในช่วงของราคาของเขาครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับแต่ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกวัสดุฟังก์ชันหรือสิ่งที่เขาทำได้นะครับมันเทียบเท่าตัวเป็นหมื่นๆได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูหน้ากล่องแกะกล่องกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมค่อยลงลึกให้นะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างทำไมผมถึงบอกว่ามันเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะครับมา นี่ครับอันดับแรกเลยเพื่อนๆรู้จักคำว่าความสดความซิงไหมครับได้มาผมยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับใหม่สดๆเอี่ยมๆอ่องๆเลยนะครับจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับอ่ะเราดูเทียบรอบตัวกล่องกันก่อนละกันนะครับผมว่าผมแกะพลาสติกก่อนกันดีกว่ามันสะท้อนแสงเหลือเกินเวลาซื้อของมาผมชอบจังหวะนี้มากที่สุดครับจังหวะที่กรีดกล่องเนี่ยครับนี่ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรากำลังได้ของใหม่ครับกำลังจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆครับนี่ ดีนะครับ Fiil the Metal Imagination CC Nano ครับตรงนี้คือมันเป็น FIIL นะครับแต่เขาก็ทำให้เป็นแบบเป็นโลโก้แบบมินิมอลนะครับมันอาจจะเป็นเหมือน F T T อย่างนี้นะครับอันนี้อ่านว่า Fiil นะครับ FIIL นะครับตรงนี้ข้างหน้าเขียนชัด bluetooth 5.2 นะครับแล้วกล่องก็จะบอกข้อมูลต่างๆนานาเล็กน้อยนะครับนี่ตรงนี้ก็บอกเห็นไหมครับเป็น Two Wireless Multi Point ครับเชื่อมต่อได้หลายเครื่องนะครับเป็น Duo Mic AI Call ENC ครับมีระบบ ENC นะแล้วก็ไมค์แบบ2ตัวต่อ1ข้างนะครับเฟียวง้อ Low Latency Mode ครับพูดง่ายก็คือไม่มี delay นั่นเองฟังเพลงดูหนังไหลลื่นครับและสุดท้ายใช้งานได้ถึง30 ชั่วโมงบวกเลยนะครับว้าวไม่ธรรมดาอ่ะด้านหลังก็จะมีบอกข้อมูลละเอียดลึกๆตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยลงลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับให้ดูรอบๆกล่องก่อนละกันว่าเขาบอกข้อมูลอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะครับแล้วนี้ก็จะเป็นโลโก้ครับ Fiil CC Nano เหมือนข้างหน้าอย่างนี้ครับดูแพงอ่ะจริงๆนะแค่ตัวกล่องมันก็ดูแพงมากแล้วอ่ะนี่ที่ผมเจอร้านข้างนอกนี่ผมไม่กล้าซื้อนะไม่กล้าไปจับดูเลยนะนึกว่าตัวมันเป็นหมื่นนะครับเดี๋ยวไปจับดูเขาถามว่าซื้อไหมคะเอ้ยเขินตายเลยบอกไม่มีตังค์ครับ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวนะครับเรามาดูสัมผัสแรกของ Fiil CC Nano กันดีกว่าครับ1 2 3นี่เปิดมาก็เจอกล่องอุปกรณ์เสริมก่อนใช่ไหมอุปกรณ์เสริมคู่มือพวกนี้นี่เท่ดูแพงโอ้โห เฮ้ย เอาจริงนะมันดูพรีเมียมมากเลยอะคือทุกคนที่มันดูเป็นเหมือนแบบโลหะโลหะมันทำให้ดูแพงดูเรียบหรูนะครับโอ้โห ตรงนี้ครับพิเศษของเขาผมอ่านมานะครับนี่เขาจะมีตรงนี้ครับให้เราดึงครับเขาบอกว่าพอดึงออกมาปุ๊บหูฟังจะหลุดออกมาเลยอ๋อแค่ตัวแพ็กเกจก็ทำเนียนแล้วครับดูดึงออกมาปิ้งอ๋อแค่นี้มันติด <laughs> นี่ครับ Fiil เดี๋ยวอ๋อมันห่อมาอยู่ครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างงี้ ปั๊บโอ้ เอาจริงๆนะไอตัวเคสชาร์จตรงเนี้ยผมไม่เคยเจออะไรที่ดูดีแบบนี้มาก่อนนะปกติมันก็จะเป็นแบบเป็นกล่องใช่ไหมเป็นกล่องปิดมิดชิดเลยนะครับอันนี้เป็นแบบเปิดๆหน่อยนะครับเห็นตัวหูฟังชัดเจนนะ เอาลองหยิบหูฟังมาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ดูสิ เนี่ยครับอย่างที่บอกครับอันนี้มันเป็นหูฟังทรงเอียร์บัดนะครับไม่ใช่ ear in นะ ear in คือจิ้มเข้าไปในรูที่ไม่มีฟองน้ำครับอันนี้คือเอียร์บัดจะใส่สบายกว่านะครับซึ่งเอียร์บัดแบบเนี้ยจะมีปัญหาในการที่หลุดบ่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ผมดูข้อมูลมาครับเขาบอกว่าแน่นกระชับเข้ากับทุกรูปหูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบโยกหัวดูด้วยนะครับว่ามันจะแน่นกระชับแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแบบราคาคุยอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูกันนะครับนี่ที่ก้านเห็นไหมครับมีเป็นโลโก้ Fiil สวยงามครับแล้วก็มันเป็นก้านแบบเป็นแท่งเหลี่ยมๆครับมันแปลกตาดีผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับอุ้ยนี่มีไฟข้างบนด้วยบอกสถานะอันนี้ถ้าเป็นสีน้ำเงินกระพริบน่าจะรอเชื่อมต่อ bluetooth นะครับปกติมาตรฐานมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น ว้าว สวยสวยสวยเจ๋งครับซึ่งตัวนี้ก็คือแผงสัมผัสตรงนี้เลยนะครับเวลาใส่กลับเข้าไปครับปุ๊บ ปุ๊บโอ้ยโอ้โห นี่ เห็นไหมเอาใหม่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 ตอนเราดึงออกไม่มีอะไรโอ้ดึงออกก็มีโอ้ มันมีไฟขึ้นที่ตัวโลโก้ตรงนี้ครับพอเราใส่หูฟังเข้าไปปั๊บ นี่เป็นไงเปรี้ยวนะปั๊บแล้วมันก็ดับไปโอ้ เฮ้ยทำไมมันถึงทำได้ดูหรูหราขนาดนี้ครับชอบครับถูกใจเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากันก่อนดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงควรมีเจ้านี่ไว้ในครอบครองครับ Fiil CC Nano ครับ หูฟังเอียร์บัด Fiil CC Nano ครับ เป็น bluetooth 5.2 ครับ driver เป็น LPD Diaphragm 13.1 มิลลิเมตรระยะเวลาการใช้งานประมาณ 5-6 ชั่วโมง แต่ถ้ารวมเคสชาร์จด้วยก็จะได้เป็น 30 ชั่วโมงครับ น้ำหนักหูฟังข้างละ 4 กรัม แต่ถ้ารวมกับเคสชาร์จด้วยตรงนี้ก็จะเป็น 31 กรัมเท่านั้นครับ ไมโครโฟนมีข้างละ 2 ตัวเป็นไมค์ beamforming มาพร้อมกับเทคโนโลยี AI Algorithm ENC ครับ นอกจากนี้ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆครับ ซึ่งต้องใช้งานผ่าน Fiil Global App เท่านั้นนะครับ ก็จะมี Low Latency หรือ Game Mode ครับ ลด delay ต่อกับอุปกรณ์ 2 เครื่องได้พร้อมกัน และปรับแต่ง EQ ของเสียงได้ผ่านแอปเลยครับ เป็นไงเฟี้ยวมา อันดับแรกเลยครับ ลองใส่ดูก่อนเลย หูฟังซื้อมาเราต้องใส่ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับผมลองดูเลยนะครับว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ ตรงนี้เขามีอ๋อครับเขาจะมีเขียนบอกข้างซ้ายข้างขวาอยู่ที่ตรงก้านตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ครับนี่เขียนว่าข้างขวานะครับ R ขวา L ซ้ายนะหรือใส่ผิดหน้าเดี๋ยวฟังเพลงกลับข้างกันไปมางงนะมาลองใส่กันดูครับ สัมผัสแรกครับในการใส่หูฟัง Fiil CC Nano ครับ ปึ๊บ นี่พอใส่ปุ๊บมันมีเสียงปิ๊ดขึ้นในหูเลยครับ ปิ๊ดมันบอกว่า pairing ครับก็คือมันคงเชื่อมต่อกันแล้วครับสองข้าง ดีครับเป็นไงเฟี้ยวไหม มันดูเหนือดูแตกต่างจากคนอื่นนะปกติเขาก็จะเป็นก้านมนๆใช่ไหมสีขาวมั่งสีดำมั่งตัวนี้เราล่อเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับแล้วแบบสีออกเทาๆมันดูแบบดูแปลกแตกต่างดูล้ำสมัยด้วยนะอ่ะและอย่างที่บอกนะครับที่คนชอบค่อนขอดกันว่าถ้าเป็นเอียร์บัดแบบเนี้ยมันมักจะหลวมคือแบบว่าบางทีใส่อยู่อะไม่ได้เลยแค่หันแค่นี้ปุ๊บแค่นี้อาจจะหลุดลงมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแต่ไม่ใช่กับ Fiil CC Nano ครับเหมือนที่ผมบอกครับอ่ะเดี๋ยวผมโยกหัวให้ดูนะครับดูนะ นะ นี่พูดไม่ได้พูดเล่นนะนี่เทให้ดูเลย ทุบโหลดเลย เห็นไหม เห็นไหมโอ้ยมึนหัวมึนหัว ไม่หลุดครับมันเป็นเอียร์บัดที่แบบกระชับหูมากครับผมก็งงมากเลยครับตอนที่ผมดูข้อมูลแบบจริงเหรอครับแล้วใส่ดูมันกระชับนะแล้วก็ไม่ได้แน่นด้วยนะครับถ้าเป็น in-ear บางทีมันเหมือนอุดหูเข้าไปครับอันนี้ไม่อุดแบบนั้นแต่มันรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าแต่แน่นเฉยเลยนี่ ทำได้ดีครับตรงนี้ มาเราเริ่มใช้งานกันเลยครับอันดับแรกก็คือการเชื่อมต่อ bluetooth ครับสมัยนี้มันง่ายแสนง่ายมากๆครับทุกตัวอะไรครับอ่ะให้เราหยิบหูฟังออกมาจากตัวเคสนะครับแล้วก็ใส่หูไปได้เลยนะครับปึ๊บ จากนั้นครับให้เราเปิด bluetooth ในโทรศัพท์ของเราครับกดเปิด bluetooth ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะค้นหาครับหาชื่อรอชื่อเรามาปิ้งนี่ครับ Fiil CC Nano ครับเราก็กดเข้าไปได้เลยครับมันก็จะเชื่อมต่อเองอัตโนมัติแป๊บหนึ่งนี่ครับกดโอเคปั๊บจบอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วครับนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากครับใช้เวลาปอกกล้วยอย่างนานกว่าต่อ bluetooth เลยเห็นไหม ทีนี้ครับผมแนะนำให้เพื่อนๆโหลดแอปตัวนี้มาครับที่อยู่ที่หน้าจอนะครับ Fiil Plus ครับนี่ครับมาโหลดมาก่อนนะครับเมื่อเข้ามานี้ครับจะเป็นการควบคุมหูฟังของเราครับซึ่งตัวนี้มีบอกหมดเลยเห็นไหมครับว่าแบตเตอรี่ข้างซ้ายข้างขวาและตัวกล่องของเรานะครับเชื่อมต่อหมดเลยเห็นว่า แล้วที่แถบด้านล่างครับถ้ากดมาตรงกลางปุ๊บเราสามารถปรับ EQ ได้จะมีเนี่ยปรับเบสแบบดัก original หรือว่าแบบเสียงสูงขึ้นเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับหรือก็มีแบบ preset ให้พร้อมเลยเนี่ยเป็นอาจจะเป็นคลาสสิกเป็นแจ๊สเป็นอะไรครับเราฟังเพลงแนวไหนก็ปรับอย่างนี้ได้เลยสมมติฟังเพลงร็อกหนักๆก็เลือกที่ร็อกตรงนี้ได้เลยครับนี่ง่ายๆครับหรือจะปรับเองก็ได้เลยครับนี่ปุ๊บนี่เห็นไหมครับปรับเลยปรับความชอบเลยอันนี้ใครมีความรู้ก็ปรับไปได้เลยครับเล่นเพลงหยุดเพลงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้หมดเลยนะครับและเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวเนี้ยการใช้ฟังก์ชันควบคุมเพลงนะครับสมมติว่าเราฟังเพลงใน YouTube อย่างเงี้ยว่าเราอยากจะแบบเอ้ยเลื่อนเพลงไปเพลงถัดไปเพิ่มลดเสียงนะครับถ้าเราไม่ใช้แอปตัวนี้เราจะทำไม่ได้นะครับทำได้แค่เล่นเพลงหรือหยุดเพลงเท่านั้นนะครับถ้าอยากจะควบคุมเต็มรูปแบบต้องใช้ผ่านแอปนี้เท่านั้นนะครับที่หน้าหลังสุดครับด้านล่างนี้เนี่ยครับอันบนสุดเลย Full Control Mode ครับเราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับนี่เปิดเห็นไหมมันก็จะสามารถเพิ่มลดเสียงหรือว่าเลื่อนไปเพลงถัดไปเลื่อนไปเพลงก่อนหน้าได้นะครับต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับกด accept ไปเลยครับนี่นะครับเห็นไหมในหน้านี้ก็จะมี 3 อันนะครับ มี Full Control Mode นะครับ ก็เมื่อกี้เปิดแล้วก็สามารถควบคุมได้เต็มที่นะครับ 2 คือ Low Latency Mode ครับ เอาไว้เวลาเล่นเกมดูหนังเนี่ยเวลาเปิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเลือกได้ครับ จะเป็นเกมฟังเพลงหรือดูหนังได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ ส่วนหัวข้อต่อมาครับ Bluetooth Free Connection ครับ อันนี้เอาไว้เชื่อมต่อหลาย ๆ เครื่องครับ เผื่อบางทีเราจะใช้ที 2 เครื่อง 3 เครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดตรงนี้เพื่อเชื่อมต่อได้เลยครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ มันจะอัปเดตอยู่เรื่อย ๆ ครับ เหมือนตอนนี้เป็นใหม่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ การควบคุมใช้งานผ่าน Fiil Plus นะครับ เป็นแอปของ Fiil เลยนะครับตัวนี้พอได้แอปมาแล้วเราก็สามารถควบคุมได้เต็มรูปแบบแล้วครับพอโหลดแอปติดตั้งเปิดควบคุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูการใช้งานฟังก์ชันกันดีกว่าครับ มาแล้วครับอันดับแรกครับ เล่นหรือหยุดเพลงให้กด 2 ครั้งที่แผงฟังก์ชันข้างไหนก็ได้ครับ เอามือแตะที่ข้างๆนี่ครับ2ครั้งครับนี่ครับ มือจะเล่นเห็นไหมนี่เราแตะข้างครับนี่ มันก็จะหยุดเห็นไหมแตะทีมันก็จะเล่นใหม่2ครั้งครับนี่ นะ ทีนี้ครับต้องการเพิ่มเสียงครับ ให้แตะ1ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายนะครับ แตะครั้งเดียว เป็นการเพิ่ม1ขีด แตะทีหนึ่ง ก็จะเพิ่ม1ขีดเหมือนกัน แล้วถ้าต้องการลดเสียงครับ ให้แตะ3ครั้งที่ข้างซ้ายเหมือนเดิมนะครับ3ครั้ง ก็จะลด1ขีดนะครับ3ครั้ง ลด1ขีดเห็นไหม3ครั้ง ส่วนถ้าเกิดเลื่อนไปเพลงถัดไปครับ แตะที่ข้างขวา1ครั้งครับ1ครั้ง เนี่ยไปเพลงต่อไปละ แตะ1ครั้งไปเพลงต่อไปเรื่อยอ่ะ เห็นไหม เร็วนะตอบสนองเร็วมากเลยเห็นไหม ถ้าต้องการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าครับ ให้แตะ3ครั้งข้างขวาครับ แตะ3ครั้ง นะ3ครั้ง ดูการตอบสนองดิเร็วมากนะครับชอบตรงนี้ครับ พูดง่ายๆนะครับตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกับหูฟังอื่นนะครับหูฟังอื่นๆนะครับเพิ่มเสียงข้างหนึ่งลดเสียงข้างหนึ่งไปเพลงถัดไปข้างหนึ่งไปเพลงกับเพลงก่อนหน้าข้างหนึ่งใช่ไหมครับแต่สำหรับ Fiil CC Nano ตัวนี้นะครับการเพิ่มลดเสียงอยู่ที่ข้างซ้ายทั้งหมดกด1และ3ครั้งนะครับการเลื่อนเพลงอยู่ทางขวาทั้งหมดมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของยี่ห้อ Fiil เขานะครับอันนี้ครับในการควบคุมการเล่นเพลงนะครับส่วนการใช้งานคุยโทรศัพท์ครับถ้าต้องการรับหรือวางสายให้แตะ2ครั้งที่หูฟังข้างไหนก็ได้ครับพอตอนรับปุ๊บแตะ2ครั้งพอจะวางก็แตะ2ครั้งข้างไหนก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายที่เราไม่ต้องการรับครับเมียโทรตามเมียโทรตามให้กดค้างไว้2วินาทีครับ ปุ๊บมันก็จะเป็นการปฏิเสธสายไปครับแต่อย่าไม่รับสายเมียบ่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เข้าบ้านครับได้นอนนอกบ้านนะ <laughs> และสุดท้ายครับการเรียกใช้งาน Voice Assistant ครับให้กดค้าง2วินาทีที่หูฟังข้างใดก็ได้ครับแต่เวลาจะใช้ต้องอย่าอยู่หน้าฟังเพลงดูหนังหรือคุยโทรศัพท์นะครับต้องอยู่ที่หน้าจอหลักเปล่าๆอย่างนี้นะครับกดค้างไว้2วินาทีนะครับ นี่ นะ เห็นไหมครับของผมเป็น Bixby นะครับเป็น Voice Assistant นะครับโอเคการควบคุมการใช้งานฟังก์ชันมีเท่านี้ครับ เรามาทดสอบเรื่องความ delay ของเสียงกันดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือดูหนังหรือฟังเพลงนะครับปกติฟังเพลงไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพวกเล่นเกมหรือดูหนังเนี่ยเห็นผลเยอะนะครับกับการใช้หูฟัง wireless อย่างเงี้ยบางทีแบบการรับส่งสัญญาณมันช้าใช่ไหมครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหาครับขออวดของก่อนครับผมมีอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดมาครับอันนี้พี่ที่รู้จักเขาตั้งชื่อให้ว่าหูเทพครับหูเทพคืออะไรครับก็คือเป็นเสมือนไมโครโฟนที่เราใช้เนี่ยไมโครโฟนแบบพูดปากติดหัวกล้องอะไรอย่างนี้นะครับแต่เป็นไมโครโฟนสำหรับหูฟังโดยเฉพาะเห็นไหมเขาจะเป็นรูปหูตรงนี้ครับสองข้างนี่ข้างซ้ายข้างขวาเลยเห็นไหม เป็นไมโครโฟนรูปหูแบบนี้ครับใช้เพื่อเก็บเสียงที่ได้จากหูฟังจริงๆเปรียบเสมือนเราฟังในหูครับนั่นแปลว่าเสียงที่เพื่อนๆกำลังจะได้ยินที่ผมให้เพื่อนๆฟังเนี่ยคือเสียงจริงที่ออกจากหูฟังไม่ใช่เสียงจากโทรศัพท์เราเข้าใจใช่ไหมผมอยากแสดงให้เพื่อนๆเห็นถึงความ delay ของมันที่แทบจะไม่รู้สึกเลยจริงๆพอจังหวะตุ้มก็ตุ้มพร้อมกันเลยนะครับรวมไปถึงการเล่นเกมด้วยแล้วก็การฟังเพลงด้วยที่ผมโม้นักโม้หนาว่าเบสหนักเดี๋ยวได้ฟังกันชัดเลยครับว่าเบสมันหนักแค่ไหนครับซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้เสียงที่สมจริงมากๆเหมือนที่ฟังจากหูจริงๆนะครับกรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับพอใส่หูฟังปุ๊บมันจะได้ยินเสียงแบบของจริงครับถ้าฟังผ่านลำโพงอ่ะบางทีเสียงมันแตกมั่งมันแบบไม่ตรงมั่งอะไรอย่างนี้นะครับใส่หูฟังเพื่อเสียงที่สมจริงนะครับมาเรามาทดสอบเรื่องความ delay กันครับเล่นเกมและดูหนังครับ เป็นไงเรื่อง delay สบายใจหายห่วงเลยนะโอ้ย และทีนี้ครับถึงเวลาพระเอกของเราแล้วครับการฟังเพลงครับส่วนมากคนที่ซื้อหูฟังไปก็ใช้ในการฟังเพลงซะเยอะนะครับเรามาลองฟังเพลงในหลายๆแนวดูกันดีกว่านะครับว่าเสียงที่ได้จากหูฟังของ Fiil CC Nano ตัวนี้มันเป็นยังไงครับ ว้าว หลังจากที่ได้ลองฟังเพลงหลายๆแนวไปแล้ว ก็อย่างที่บอกเลยไหมครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เบสโหดจริงตัวนี้มาเป็นดุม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 เลยนะครับ เท่าที่ผมลองฟังดูนะครับ ย่านเสียงเบสของเขาอ่ะหนักหน่วงมากครับ มาทุ้มเลือดหนักเป็นลูกแบบตุ้มตุ้มตุ้มเลย ซึ่งพอเบสหนักอย่างนี้แน่นอนครับ เสียงกลางเสียงร้องอะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่ แต่ไม่ได้แย่ถึงขนาดที่โดนเสียงเบสกลบนะครับ ยังได้ยินเสียงร้องชัดอยู่ แค่ว่ามันไม่ได้โดดเด่นนำหน้าออกมาครับ ตัวนี้เขาเน้นเบส ส่วนเสียงแหลมนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เวลาฟังเพลงแบบร็อกๆนะเมทัลเมทัลนึกออกไหมเสียงแหลมพุ่งมากไปได้ไกลไม่มีอั้นไปได้สุดสายเลยครับ และเวทีเสียงของเขาครับก็จัดอยู่ในระดับพอดี ไม่ได้กว้างมากแบบโอ้โห หรือว่าแบบแคบเล็กๆ พุ่งๆอะไรอย่างนี้ครับจัดอยู่ในระดับพอดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมบอกไปว่าเน้นเบสนำนะครับ ทีนี้ไปเรื่องไมโครโฟนกันดีกว่าครับ เรามาทดสอบระบบ AI Algorithm ENC ที่บอกนะครับ ทดลองใช้ในการโทรเข้าจริงเลย ดูว่าเสียงที่ได้จากการพูดผ่านไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
และนี่ครับเรามาฟังเสียงจริงที่ได้จากการใช้งานผ่านไมโครโฟนของหูฟัง Fiil CC Nano ดีกว่านะครับ ตอนนี้คือผมใช้ในการคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ โทรเข้าไปในอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่ผมอยู่ข้างนอกบ้านนะครับทางบ้านกำลังก่อสร้างพอดีครับฟังเลยครับเสียงที่ได้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดกลับมาที่เสียงธรรมชาติให้ฟังนะครับ ให้ดูว่าแบบเฮ้ยความสามารถในการตัดเสียงเขาอะเป็นแบบไหนนะครับนี่ครับมา
นี่ครับข้างบ้านก่อสร้างครับ นะก็จะเป็นเสียงตัดเหล็กครับ แล้วก็จะมีเสียงแบบลมเสียงนกเสียงไม้เสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัดกลับไปที่หูฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ครับนี่เสียงผ่านหูฟังเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมคุยได้เคลียร์ชัดมากครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับ เป็น AIENC ครับ เฟียวนะไม่เทพไม่เทพ
ซึ่งการกันน้ำตัวนี้นะครับมันเป็นเพียงระดับ IPX4 เท่านั้นนะเรียกได้ว่าโดนเหงื่อโดนฝนโดนน้ำแบบสาดกระเซ็นเบาๆได้แต่เอาไปโยนลงน้ำใส่ว่ายน้ำอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะครับโดนน้ำแบบลึกๆนานๆไม่ได้โดนน้ำกระเซ็นใส่นิดหน่อยไม่มีปัญหาครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ Fiil CC Nano ครับเป็นไงรีวิวแบบเจาะลึกให้เห็นกันแบบชัดๆทุกซอกทุกมุมทดลองทุกแบบเลยครับฟังเพลงเล่นเกมความ delay ไมโครโฟนกันน้ำทุกอย่างแล้วนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอของผมนี้จะมีส่วนช่วยในการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆนะครับมีเงินอยู่แบบ 2-3 พันบาทเนี่ยอยากหาหูฟังที่แบบดีๆสักตัวหนึ่งครับผมขอฝากไว้เลยนะครับ Fiil CC Nano ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับยังไงเกิดสนใจสั่งซื้อนะครับลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับเป็นร้านที่เชื่อถือได้ครับเป็นหนึ่งในร้านที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยแหละตอนนี้ไม่เชื่อลองเข้าร้านเขาดูใน Shopee Lazada ดิครับดูยอดขายเขาครับถล่มทลายมากครับได้ของแท้แน่นอนสบายใจหายห่วงแถมมีรับประกันให้ด้วยนะโอเคการรีวิวของเจ๋งวันนี้มีเท่านี้แหละครับเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดของใหม่ๆเฟี้ยวๆเจ๋งๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปฟังเพลงก่อนนะครับบ้าเหอะครับเวลาได้ของใหม่มาแล้วแบบยิ่งเสียงเบียดหนักหึ่มๆอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้โหไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้โหปองปองโอ้โหอย่างมันครับอ้าวไม่ได้เปิดเพลงดีกว่าโอ้ย ไปลุยว้าว ว้าวเอาเพลงเศร้าอีกอะไรเนี่ยโอ้